คนหนึ่ง เท่านั้นเองไม่ได้มีอะไรแอบแฝงไป นะฮะที่นี่ จะมีประโยชน์หลายๆด้านหนึ่งร้องเพลงถูกต้อง ตามอักขระที่พี่ๆนะฮะสามารถจะรับกับการปฏิบัตินั้นได้ ถามว่าง่ายไหมมันก็ไม่ง่าย นะครับไม่แต่ยากไหมมันก็ไม่ยาก อันนี้อยู่ที่พี่ จะมี เรี่ยวแรงมากขนาดไหนนะครับ เพราะการร้องเพลงนี่ พื้นฐานส่วนหนึ่ง คือต้องออกกำลังกาย ให้ ให้ปอดเนี่ยโอ้สามารถบริหารลมได้เต็มที่ นะครับอันนี้ สอง เมื่อ คุณพี่จะก้าวเข้ามาเป็นศิลปิน มือค่อนข้างอาชีพ นะฮะมือค่อนข้างอาชีพต้องต้องบอกคนนั้นเพราะเรา เพราะพี่ยังไม่ได้เป็นศิลปินบางคนก็ร้องเพลงมานะครับร้องเพลงมาเยอะนะครับแต่ยังไม่ได้การเป็นมืออาชีพคือ มืออาชีพคือต้องรู้ ส่วนประกอบของเพลง หลายๆอย่างที่นักร้องคนหนึ่งต้องรู้ แต่พอพี่รู้ปุ๊บเนี่ยพี่ก็จะเท่ากับรู้เท่ากับศิลปิน ไม่ว่าจะเป็น ครูสุเทพวงศ์คำแหงเขารู้ถึงรู้ว่าเอาละเมื่อพี่จะร้องเพลงนี้ ครูสุเทพก็จะร้องเพลงจงรักครูสุเทพ ครูสุเทพก็จะต้องบอกว่า จงรักนี่คือคีย์อะไร พี่ก็เหมือนกันพี่พี่จะร้องเพลงสมมุติว่าร้องเพลงบ้านทรายทอง พี่ก็ต้องรู้แต่ตอนนี้พี่ไม่รู้ แต่มาเรียนมาคลุกคลีอยู่พวกผมเนี่ย ก็จะถ้อย นะฮะแนะแนวไม่ใช่สอน แนะกันว่า เอ่อเพลงนี้นะเมื่อจำเลยรักเออบ้านทรายทองคีย์อะไร นะ คีย์อะไร ถ้าสูงกว่านี้เราจะร้องคีย์ ถ้าเสียงสูงไปต่ำลงมาเราจะต้องร้องคีย์อะไร อันนี้เป็นสิ่งที่พี่จะต้องรู้ ดังนั้นพี่ไปขึ้นเวที นะฮะจุดมุ่งหวังนะฮะขออนุญาตนะจุดมุ่งหวัง พี่คงจะคุ้นกับคาราโอเกะ แต่จุดมุ่งหวังที่นี่ไม่อยากให้พี่ไปอิงกับคาราโอเกะจนมากเกินไป สังเกตได้ว่านี่นี่คือรุ่นคุณก้อยรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นหนึ่ง นี่รุ่นหนึ่งรุ่นสองนะครับคุณประกิต รุ่นหนึ่ง นะครับนี่คือศิษย์สุนทราภรณ์ด้วยซ้ำ